ค่ะคุณผู้ชมคะเมื่อสักครู่นี้นะคะก็ได้ฟังกันไปนะคะเกี่ยวกับเหรียญหลวงปู่เทศรุ่นแรกวัดหินหมากเป้งจังหวัดหนองคายนะคะในปี 2516 นะอาจารย์รันก็ได้ออกมาพูดนะคะจุดต่างๆนะที่ต้องสังเกตให้ดีๆนะเพราะว่าจะได้ไม่โดนหลอกนะอันนี้ต้องเน้นย้ำเลยทีเดียวนะคะช่วงนี้นะรายการพระเครื่องสุวรรณภูมิอาจารย์รันอยู่ในสายแล้วนะมีคำถามอะไรเนี่ย พิมพ์มาได้เลยนะคะในเพจ Facebook แล้วก็ใน YouTube นะคะอาจารย์รันคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านด้วยนะครับ
ค่ะตอนนี้อยู่ตรงไหนของประเทศคะอาจารย์
อยู่วัดหนองทรายนะครับวัดท่านอาจารย์ดิเรกนะจริงๆอยากจะแบบแม่
อ๋อ
phone in ใช่ไหมเขาเรียกว่าอะไรนะวิดีโอคอล
ใช่ <laughs> อยากจะให้มีภาพให้เพื่อนๆได้เห็นด้วยใช่ไหมเพราะว่าตอนนี้เนี่ยหลายท่านก็ได้ติดตามผ่านทางเพจ Facebook แล้วก็ทางสถานีโทรทัศน์ช่องสุวรรณภูมิกันอยู่แล้วอาจารย์คะ
<laughs> ครับ ครับผม
ค่ะ
ก็พอดีเอารถมาเจิมใช่ไหมได้มีโอกาสมากราบท่านอาจารย์ดิเรกนะครับท่านเก่งมากนะครับ
อ๋อ ค่ะ
แล้วท่านออกวัตถุมงคลเนี่ยทางวัดจัดสร้างเองผมก็จองทองคำไป2เหรียญนะครับแล้วก็เงินอีก
อืม
4-5 เหรียญทั้งเหรียญหล่อทั้งเหรียญปั๊มนะครับโอ้ออกแบบได้สวย
ค่ะ
นะครับปิดจองน่าจะ30เนี้ยสิ้นเดือนนะครับหมดแล้วหมดเลย
อ๋อ เหรอคะ อ้าวแล้วอย่าง อาจารย์อย่างนี้ถ้าเกิดเพื่อนๆหรือว่าแฟนคลับอยากได้มั่งอยากได้จองบ้างเนี่ยต้องทำยังไงคะอาจารย์
ครับ มาที่วัดเลยมาที่วัดที่เดียวนะครับ
อ้าวต้องที่วัดอย่างเดียวเลยเหรอ
ไม่เปิดรับจองที่อื่น
อ๋อไม่เปิดที่อื่นด้วย
ใช่ไม่เปิดรับจองที่อื่นนะครับ
ค่ะไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวถ้าเกิดว่าใครสนใจนะคะก็สามารถโทรถามอาจารย์ได้ไหมคะถามรายละเอียดกับอาจารย์ได้
ครับ มาที่วัดได้เลยนะครับ
นะคะตอนนี้นะคะก็สามารถส่ง SMS มาได้นะคะอาจารย์รันมรดกไทยอยู่ในสายตัวจริงนะคะเสียงจริงนะคะตอนนี้มีคำถามเข้ามาแล้วค่ะอาจารย์คะบอกว่าหลวงปู่หง
ครับ ครับผม
ขุดสระเนื้อเงินราคาเท่าไหร่คะ
เนื้อเงินเป็นแสนแล้วนะครับขึ้นทะลุแสนขึ้นไปแล้วนะ
อ๋อ
เหลือเชื่อนะครับจาก
อืม
เราเล่นกันอยู่สมัยก่อนเนี่ยเพื่อนผมมีเป็นพันเหรียญเลย
ค่ะ
คุณเอกฤาษีเนี่ย นะครับเขาเล่นวัดท่าซุงอยู่แต่เขามีเขาว่าให้ความเคารพศรัทธากับตัวหลวงปู่หงสมัยก่อนเขา ถามผมว่า เฮ้ยเรามีอยู่พันเหรียญอ่ะเอานายเหรียญละพันได้ไหม
โอ้โห ค่ะ
ไม่เอานะครับปรากฏว่าตอนนี้เหรียญ 2-3 หมื่นแล้วถ้าเป็นเงินเนี่ยแสนกว่าบาทไปแล้วครับ
ค่ะตอนนี้กระแสของหลวงปู่หงมาแรงมาก
โอ้แรงมากแรงมากครับ กระแสหลวงปู่หงเนี่ย
ค่ะ
ต้องบอกว่าแรงครับทุกรุ่น
มีค่ะมีคำถามอีกนะคะใน Facebook ค่ะอาจารย์ของคุณน้องเปเป้ถามบอกว่าหลวงปู่หงรุ่นไหนน่าเก็บคะอาจารย์
ครับ ขุดสะครับน่าเก็บครับ
ขุดสระน่าเก็บที่สุด
แต่จริงๆเก็บได้ทุกรุ่นครับเก็บได้ทุกรุ่นไม่ว่าจะเป็นหนุมานหรือพญาพาลี
อื
เหรียญรุ่นแรกนะครับที่ออกวัดเพชรบุรี
ม ค่ะ
ออกไม่ว่าจะออกวัดเพชรบุรีหรือว่าออกที่สุสานทุ่งมนนะครับเล่นได้ทั้งคู่นะครับ
อื น่าสนใจนะอาจารย์
รุ่นไหนก็ได้มีตั้งแต่หลักร้อยยันหลักแสนแล้วนะครับ
ค่ะแล้วอย่างนี้ถ้าเกิดว่าเก็บรุ่นที่ยังไม่ได้แพงมากเนี่ยในอนาคตมีโอกาสไหมคะอาจารย์
แพงแน่นอนแพงแน่นอนครับ
โอ้โห โอ้อันนี้เป็นนิมิตหมายดีนะสำหรับนะหลวงปู่หงส์นะคะรุ่นไหนๆก็เก็บเอาไว้น่ะคือดีเพราะว่า
ใช่ ครับ เก็บเอาไว้เถอะนะครับ
ในภายภาคหน้าเนี่ยน่าจะมีโอกาส
แต่ถ้าอยาก จะจำหน่ายมาติดต่อมาได้เลยนะครับทาง
ค่ะ
ID Line ทางอะไรที่ขึ้นให้ทางหน้าจอนะครับ
ค่ะนะคะตอนนี้ก็มีคำถามเข้ามาจาก SMS แล้วนะคะอาจารย์คะบอกว่าหลวงพ่อคูณปี19ทำไมแพงกว่าปี17คะอาจารย์
ครับ 19เนี่ยออกที่วัดนะครับออกที่วัดบ้านไร่19ถือว่าก็เป็นยุคต้นๆน่ะแต่17เนี่ยไปออกวัดสระแก้วนะครับ
อ๋อก็เลยส่งผลทำให้ราคาต่างกัน
ราคาก็เลย drop ลงและอีกอย่างพระ รู้สึกว่า117เนี่ยพระค่อนข้างเยอะนะครับ
อืม
พระน่าจะทำถึง100,000 องค์
โอ้เยอะจริง
เพราะว่ามีแค่2เนื้อมีนวะกับมีทองแดงแค่นั้นนะครับทองแดงเนี่ยถึงแสนแน่นอนนะครับเท่าที่หมุนเวียนผ่านตานะครับ
ๆอ๋อ ค่ะ
ช่วงนี้ก็ยังซื้อได้เป็นล็อตอยู่นะครับ
นะคะตอนนี้ส่งข้อความกันเข้ามาได้นะคะ4230777นะคะ SMS นะคะ
ครับ
เชื่อเลยแหละว่าหลายคนคงจะพยายามโทรนะคะยังไม่ต้องโทรวันนี้นะคะเพราะว่าอาจารย์อยู่ในสายอยู่นะ 02678อันนี้อย่าเพิ่งโทรนะคะก็ตอนนี้อาจารย์อากาศร้อนไหมในพื้นที่
ครับ เอา42 องศาครับเอาเรื่องอยู่
<laughs>
<laughs> ท่านอาจารย์เดินออกมาบอก42 องศาเนี่ย
โอ้โหดูแลสุขภาพด้วยอาจารย์พกผลิตภัณฑ์ของเราไปด้วยไหมคะ
โอ้โหร้อนมาก พกมาอยู่แล้วครับผม
อ๋อนะคะ
ผลิตภัณฑ์พวกนี้เนี่ยเราต้องมีติดรถไว้เนื่องจากว่าผมเนี่ยเจอคนเยอะนะครับ
ใช่นะคะ
นะเจอพบปะผู้คนเยอะวันนี้มาที่วัดก็คนแน่นวัดเลยทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวจีนนะครับชาวต่างชาติ
โอ้โห ค่ะ
มากันแน่นวัดเลย
โดยเฉพาะน้ำยาบ้วนปากนะอาจารย์เป็นขวดเล็กๆเนี่ยอาจารย์พกพาอยู่แล้วมั่นใจแน่ๆแหละว่าไม่ติดโควิดเนาะ
นะครับ ครับ ใช่ใช่ครับผม
ใช่ไหมคะ ค่ะมีคำถามต่อค่ะเหรียญเสมาหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมรุ่น2ค่ะอาจารย์คะ
รุ่น2ยังอยู่หลักหมื่นอยู่เลยนะครับสวยๆเนี่ยว่ากันที่ 50,000 ขึ้นนะครับจนถึงค่อนไปทางเกือบแสนนะครับ
อ๋อ โอ้ราคาค่อนข้างสูงอยู่นะคะ
ในสภาพสวยนะ รุ่นแรกไปล้านแล้วครับรุ่นแรกเป็นล้านนะครับในรุ่น2ก็ไล่ตามมาติดๆนะ
ค่ะ นะจริงๆเนื้ออะไรนะอาจารย์เนื้ออะไรนะ
ครับ มีทองแดง
มีทองแดง
เนื้อเดียวทองแดงเนื้อเดียวรุ่นแรกก็ทองแดงเนื้อเดียว
ทองแดงเนื้อเดียว ค่ะ
นะครับ
อาจารย์คะมีพี่น้องเปเป้ถามต่อนะคะขอเป็นความรู้นะคะอาจารย์สายอนุรักษ์กับสายสากลแตกต่างกันยังไงคะ
ครับ สายอนุรักษ์กับสายสากลสายสากลก็หมายถึงการซื้อขายเนี่ยเป็นมาตรฐานสากลนะครับสายอนุรักษ์เนี่ยก็คือสะสมศึกษาเพื่อสะสมนะครับ
อ๋อ โอ้เป็นคำถามที่ดีมากนะคะขอบคุณมากๆเลย
ศึกษาสะสมไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยไม่ค่อยจะขายไม่ค่อยอนุรักษ์ไว้อย่างนั้นนะครับแต่ถ้าเป็นพุทธพาณิชย์ก็ซื้อขายกันปกตินะครับ
อ้อ ค่ะ อ้อ อืมนะคะอ๋อก็เพิ่งเข้าใจเหมือนกันนะคะขอบคุณคำถามนี้ด้วยนะคะมีคำถามจาก
ครับ
SMS ต่อเนื่องค่ะหลวงปู่ชาวัดหนองป่าพงปี18เนื้อทองแดงค่ะอาจารย์
ต้องแดงหมื่นกว่าบาทนะครับแต่ถ้าเงินก็ 5-6 หมื่นครับ
ตอนนี้ราคาตกลงไหมคะหรือว่ายังคงสูงอยู่
ก็ทรงตัวมานานแล้วนะครับหมื่นกว่าบาทมานานแล้วยังไม่ขยับไปไหนนะครับ
อ๋อยังไม่ขยับเลยจริงๆแล้วมีนอกจากเนื้อทองแดงมีเนื้ออื่นด้วยไหมคะอาจารย์คะ
ใช่ มีเงินมีทองคำ
อืม ทองคำน่าจะน้อยอยู่แล้วเนาะแล้วก็ราคาค่อนข้างสูง
ครับ ทองคำเป็นล้านนะครับ
ค่ะ อาจารย์ขอรบกวนถามนะคะของคุณพี่อานนท์ถามบอกว่าหลวงพ่อพวงวัดหนองกระโดนรุ่นแรกราคาเท่าไหร่คะ
ครับ อยู่แสนต้นๆนะครับในสภาพสวยแต่ถ้าไม่สวยก็50,000อัพนะครับ
50,000อัพมีอยู่ถ้าเกิดว่า
เป็นเหรียญปั๊มข้างเลื่อยนะครับถ้าข้างปั๊มตัดก็เก๊สนิท
อ๋อ ค่ะอาจารย์เคยเอามาอธิบายหรือว่ามาบอกเพื่อนๆหรือว่าแฟนคลับไหมคะในรายการ
ยังเลยนะสมัยก่อนนะเคยนะครับแต่ว่าช่วงหลังๆไม่ค่อยเจอพระสวยๆเท่าไหร่มันมีแต่สึกๆเลยไม่อยากเอามาบรรยายให้เพราะว่ามันไม่มีอะไรให้ดู
อื ม
เดี๋ยวไว้เจอพระสวยๆคมๆนะครับเดี๋ยวจะเอามาให้ดู
อ๋อ ค่ะ ค่ะคำถามต่อนะคะ
นะครับ
ส่งมาจาก SMS ค่ะเหรียญหล่อไตรมาสรวยทันใจหลวงปู่หมุนวัดบ้านจาน
ไตรมาสรวยทันใจ หลวงปู่หมุนใช่ไหมไตรมาสรวยทันใจนะครับเหรียญหล่อถ้าเป็นเนื้อล่างเนี่ยก็สำริดเนี่ย
ค่ะ
7-8 หมื่นแสนแสนกว่าบาทนะครับ
อืม
แต่ถ้าเป็นเหล็กน้ำพีนี่เป็นล้านนะ
โอ้โหราคาสูงมาก
7-8 แสนนะครับ
อ๋อ
500,000อัพนะถ้าเป็นเหล็กน้ำพีนะครับ
ค่ะคำถามนะคะต่อเลยค่ะคุณพี่เก้าภูมิบอกว่าเหรียญพ่อแดงปี03ราคาเท่าไหร่ครับ
หลักล้านนะครับถ้าสวยถึง1 ล้านนะครับเหรียญหลวงพ่อแดงรุ่นแรกนะครับ
โอ้โหรุ่นแรก
แต่ถ้าไม่สวย แสนขึ้นนะครับ100,000ขึ้นนะไล่ขึ้นไป นะ
ไล่ขึ้นไปเรื่อยๆเลยนะ
สวยๆถึงล้านนะครับเงิน3 ล้านถึง5 ล้านนะครับแล้วแต่ความสวย
นะคะอ้าวเหรียญหลวงปู่สุข2469ค่ะอาจารย์
2466ก็เปล่า
2469มีคนพิมพ์มาน่าจะพิมพ์ผิดหรือเปล่าแม่อาจารย์
2466หลักล้านนะครับ
2466นะคะ
สตาร์ทตั้งแต่500,000ยัน 3-4 ล้านนะครับแล้วแต่ความสวย
แล้วแต่ความสวยจริงๆก็มีเนื้ออะไรบ้างนะหลวงปู่สุขดังนะ
มีทองแดงเนื้อเดียวครับ
เนื้อเดียวเท่านั้นนะคะอาจารย์
แล้วก็ใช่แล้วก็บางเหรียญเนี่ยอาจจะเอาเงินสมัยก่อนเนี่ยพวกเงินอัดเงินเฟืองอย่างเงี้ยไปตีก็มีนะครับพวกนี้จะมีเงาสะท้อนของเหรียญเก่าอยู่เคยซื้อได้
อ๋อ ค่ะ
2-3 เหรียญนะครับ
อาจารย์ถ้าเกิดว่าเขาเอาเหรียญเก่าไปตีแบบนี้เนี่ยทำให้ส่งผลให้ราคาสูงขึ้นไหมคะหรือว่าไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยวแต่ได้ดูง่ายเพิ่มขึ้นนะครับ
ดูได้ง่ายเพิ่มขึ้นนะคะ
ก็มันเป็นพวกเหรียญอัดเหรียญเฟืองอะไรอย่างเงี้ย
งั้นจะดีกว่าเพราะฉะนั้นอาจารย์คะถ้าเกิดว่าดูเหรียญแล้วเนี่ยถ้าอย่างหลวงปู่หงเนี่ยอาจารย์แนะนำว่าควรจะต้อง
ครับ ครับ
ควรจะต้องดูที่เหรียญไหนอันดับแรกเนื้ออะไรคะ
หลวงปู่หงส์อะเหรอ
ค่ะ
ส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเป็นรุ่นขุดสระเนี่ยเก็บได้ตลอดเลยนะครับไม่ต้องเกี่ยง
อืม นะเพราะปกติออกมาหลายรุ่นไหมคะอาจารย์เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็เพิ่งจะได้ยินดังๆสุดๆเลยช่วงนี้นะ
หลายรุ่นหลายรุ่น ใช่ครับใช่ครับเพราะฉะนั้นแล้วก็ มาผิดทาง
ค่ะ
เพราะฉ
<laughs> ไม่เป็นไรนะเอาคำถามต่อเลยดีกว่า
ะนั้นนะครับเก็บได้ทุกเนื้อครับ
ค่ะคำถามจาก SMS นะคะ 4230777 มาแล้วนะคะหลวงพ่อเนื่องเหลืออีก3นาทีหลวงพ่อเนื่องรุ่นแรกบล็อกไหนแพงสุดครับอาจารย์
นอบนนะครับพ่อเนื่องรุ่นแรก น่าจะเป็นนอบนแล้วก็กระไหลทองนะครับ
แพงสุด
เหรียญแจกกรรมการแพงสุดนะครับ
ราคาค่ะอาจารย์แพงสุดนี่
ราคาอยู่หมื่นกลางๆนะครับ
หมื่นกลางๆอ๋อถ้าเป็นบล็อกนิ่ยม
ถ้าเป็นบล็อกนิยม ใช ครับ
นะคะก็ตอนนี้รุ่นแรกยังไงก็แพงอยู่ไหมถูกไหมอาจารย์
แพงแพงครับ
แพงอยู่แล้วล่ะนะทุกแบบเกจิเลยใช่ไหมอาจารย์
ใช่ ครับ ใช่ครับ
นะตอนนี้ยังคงส่งข้อความมาได้นะคะหรือว่าผ่านทางเพจ Facebook ก็ได้นะคะตอนนี้อาจารย์รันยังคงอยู่ในสายอยู่นะคะก็สามารถ
ครับ ถามได้เลยครับช่วงนี้ถามได้เลย
ถามได้นะคะ 4230777 นะคะผ่านทาง
777ครับ
SMS นะคะอาจารย์คะถ้าเกิดว่ามีคนอยากจะส่งพระไปให้อาจารย์ดูอาจารย์ยังใช้ไลน์เดิม ID ไลน์เดิมอยู่ไหม
ครับ ใช้ลายเดิมอยู่
เห็นว่าเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์แล้ว
ลายเดิมครับ เปลี่ยนเบอร์โทรก็ใช้ได้สองลายเลยลายเดิมลายอะไรใช้ได้หมดนะครับ
ค่ะ ค่ะนะที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้
เพียงแต่ว่าเราปิดเบอร์แค่หนึ่งเบอร์ไปนะครับ
ค่ะ นะคะขึ้นอยู่หน้าจอนี้นะคะเป็นเบอร์โทรศัพท์ใหม่ของอาจารย์รันนะคะสามารถติดต่อให้อาจารย์หรือว่านัดแนะอาจารย์ที่จะ
ครับ
มาดูพระกันได้นะคะ 082-598-2355 นะคะถ่ายรูปเอาไว้แคปหน้าจอเอาไว้ก็ได้นะคะ
ใช่ครับ ครับ ใช่ถ้าพระคุณมีมูลค่าเยอะๆอย่างเงี้ยผมไปหาถึงบ้านได้นะครับ
082-598 นะคะทุกที่ไม่เกี่ยงนะคะอาจารย์
ครับผมเดินทางได้ตลอดนะครับ
ค่ะมีคำถาม ค่ะมีคำถามต่อเลยค่ะพี่นิรันดร์ถามบอกว่าขอข้อมูลเรื่องราคาพระหลวงปู่โตพิมพ์นั่งเทพ นะคะ
โอ้โหอันนี้ไม่รู้เลย
อายุ 151 ปีมีบัตรประกันพระแท้
โอ้โหอันนี้ผมไม่ทราบข้อมูลเลยนะครับ
เดี๋ยวให้อาจารย์รบกวนหาข้อมูลมาตอบเพื่อนๆสักนิดนึงนะคะ ได้ไหมคะ
ครับครับ
คุณพี่ประวิทย์ถามว่าปิดตาตุ๊กตาใหญ่
ครับ
ปู่โต๊ะราคาเท่าไหร่คะ
ตุ๊กตาใหญ่ปูดโต๊ะอยู่ประมาณหมื่นต้นๆนะครับ 30,000 40,000นะครับ
สภาพร้อยนะคะอาจารย์
ครับผม 3-4 หมื่น 50,000ได้อยู่นะครับ
ค่ะมีคำถามต่อเลยนะคะคุณพี่น้องปู่เปเป้บอกว่าปู่สุขหน้าบัตรเล็กหาแพงไหมคะอาจารย์
หลักแสนนะครับหน้าบากเล็กบากเล็กบากใหญ่เป็นแสนหมดนะครับ
แสนนี่ต้นๆหรือกลางๆคะอาจารย์
อันนี้สุขวัดโพไซทองนะ
ค่ะ
ข้างหน้าบากนะครับเป็นรูปหล่อ ครับขนาดไซส์เล็กๆนะครับ
อ๋อ นะคะอ่ะเดี๋ยวหมดเวลาแล้วอาจารย์ขาต้องดูแลสุขภาพแล้วก็ล่ำลาอาจารย์ก่อนเลยนะคะเดี๋ยวมาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าดีกว่าเนาะอาจารย์ใช่ไหมคะ
ครับผม ครับ ใช่ครับผมเดี๋ยววันจันทร์หน้าเจอกันแน่นอนนะครับ
ค่ะยัง ได้ค่ะนะคะดูแลสุขภาพนะคะขอบคุณอาจารย์รันนะคะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะเอาละค่ะคุณผู้ชมคะขอบคุณทุกๆคำถามนะคะแล้วก็ทุก SMS ที่ส่งเข้ามาถามนะคะเกี่ยวกับเรื่องของพระเครื่องนะคะติดตามกันใหม่นะคะในสัปดาห์หน้าคือวันจันทร์ในเวลาเดียวกันนี้นะคะวันนี้หมดเวลาลงแล้วค่ะรายการพระเครื่องสุวรรณภูมิโดยอาจารย์รันมรดกไทยลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ